بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين به نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอสุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเราให้เนียมัตกับเรานะครับให้เราได้มีสุขภาพที่ดีได้นอนหลับนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมา มียังสามารถที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายไปไหนมาไหนได้นะครับอันนี้ก็เป็นพระเมตตาเป็นเนียมัตที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประทานที่ได้ประทานให้กับเรานะครับเราก็จำเป็นต้องต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ต้องตอบรับ คำเรียกร้องของพระองค์แล้วก็รอซูลของพระองค์นะครับ และส่วนหนึ่งนั้นก็คือการที่เรานั้นมาร่วมกันในการละหมาดที่เป็นญะมาอะห์นะครับหลายๆคนนั้นไม่สามารถที่จะทำได้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องต้องต้องเชิญชวนต้องบอกนะนะครับวันหนึ่งขอดุอาให้กับเขาทั้งหลายนะครับได้เขาได้สามารถที่จะมาร่วมกันในการละหมาดนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับท้ายสุดเขาก็จะต้องถูกหามาละหมาดที่มัสยิดนะครับสุดท้ายเลยนะเราก็จะต้องไปตอบในวันอาคิเราะห์นะครับว่าเขานั้นจริงจังกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากแค่ไหนนะครับตอบรับพระบัญญัติตอบรับพระบัญชาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับที่จะเป็นตามสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากน้อยแค่ไหนนั่นเองพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่านะครับถึง ลักษณะของคนที่ มีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขามี หัวใจ มีปัญญานะครับแต่เราเขาไม่ใช้สติปัญญาไม่ใช่จิตใจเขานะตึกตองทำความเข้าใจนะครับกับบทบัญญัติของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขามีตาแต่เขาก็ไม่ได้ใช้มันมอง ไม่ได้ใช้มันดูในสิ่งที่ เป็น เป็น สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างนะสิ่งที่เขาอัลลอฮฺให้เขามี มันสมองมีหูมีตานะเขาก็ไม่ใช้ไม่ใช่หูเนี่ยฟังเรื่องราวของศาสนาเรื่องราวของอิสลามแต่ไปฟัง เรื่องราวในโลกดุนยาไปฟังสิ่งที่ไร้สาระนะสารพัดอย่างนั่นเอง นะอัลลอฮ์บอกนะครับในสุเราะห์ที่เจ็ดนะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับว่า วะละกัดซะเราะนาลิญะฮันนะมะกะซีรอมินัลญินนิวัลอินซิ นะอัลลอฮ์บอกและแน่นอนเราได้บังเกิด สำหรับญะฮันนัมซึ่งมากมายจากยินและก็มนุษย์ นะครับ ยินก็คือบ่าวของเราเพศหนึ่งซึ่งถูกเกิดบังเกิดขึ้นมาเช่นเดียวกับมนุษย์นะนะพวกมันเนี่ยมองเห็นมนุษย์นะแต่มนุษย์เนี่ยมันมองไม่เห็นพวกมันนะในรูปร่างที่แท้จริงของมันได้เนี่ยนั่นเองนะครับแล้วก็มันก็สามารถที่จะแปลงจำแรงร่างได้ทุกอย่าง นะยกเว้นอย่างเดียวคือ ไม่สามารถที่จำแรงร่างเป็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับมีหะดีษบอกว่าถ้าใครที่ฝันเห็นท่านนบีนั่นแหละคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองเพราะ พวกจินพวกชัยฏอนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจำแรงร่างได้เหมือนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าเราได้แน่นอนแน่นอนนะครับคือเป็นเรื่องจริงๆที่อัลลอฮ์ได้บังเกิดสำหรับญะฮันนัมซึ่งมากมายจากยินและก็มนุษย์ นะก็ยินและมนุษย์เนี่ยแหละเป็นเชื้อเพลิงของของไฟนรกนั่นเองนะครับอ่า ละฮุมกุลูบุลลายัฟกอฮูนบิฮา นะ โดยที่พวกมนุษย์เนี่ยมีหัวใจซึ่งพวกเขานั้นไม่ใช้มันทำความเข้าใจ มีหัวใจแต่ไม่ใช้มันทำความเข้าใจเรื่องราวของศาสนาไม่ใช้มันทำความเข้าใจถึงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช้มันทำความเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่และตัวอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้แล้วให้อุมมะห์ของท่านน่ะได้ทำตามแต่กลับไปทำตามสิ่งอื่นไปทำตามบุคคลอื่นนะครับ อ่าอัลลอฮ์บอกนะครับว่าวะลุมอายุนุน วะลุมอายุนุนลายุซิรูนะบิฮานะเขาบอกพวกเขามี มีตานะ แต่พวกเขาซึ่งพวกเขานั้นไม่ใช่มันมอง มีตาแต่ไม่ใช่มอง ไม่ได้มองดูไม่ได้ศึกษาดูแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าทำเอาไว้อย่างไรแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับวะลุมอาซานุลลายัสมาอูนะบิฮานะ และให้พวกเขานั้นมีหูนะ แต่ซึ่งพวกเขานั้นไม่ใช่มันฟัง ไม่ฟังเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์ไม่ฟังเรื่องราวของศาสนาไม่ฟังอัลกุรอานไม่ฟังหะดีษซึ่งเป็นสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยนะครับอัลลอฮฺบอกสุดท้ายนะครับว่าอุลัยกะกะลอันอามนะ ชนเหล่านี้แหละประหนึ่งปศุสัตว์นี่คือการเปรียบเทียบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเปรียบเทียบเอาไว้ พวกนี้เปรียบเสมือนปศุสัตว์ก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานทั่วๆไปนั่นแหละ นะครับฟางม้าวัวควายเป็ดไก่พวกนี้นะจะเป็นแบบนี้นะครับอัลลอฮ์บอกบัลฮุมอัฎลลุใช่แต่เท่านั้นนะพวกเขาน่ะเป็นผู้หลงผิดยิ่งกว่านะหลงผิดหลงผิดหลงทางยิ่งกว่าพวกสัตว์เดรัจฉานอีกนะ นี่คือการเปรียบเทียบที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปรียบเทียบเอาไว้นั่นเองนะ แล้วก็อัลลอฮ์บอกสุดท้ายนะครับอุลัยกะฮุมุลกอฟิลูนชนเหล่านี้แหละพวกเขานั้นเป็นผู้ที่เผลอเรอนะก็คือ ไม่ใส่ใจนะ นะไม่ใส่ใจเรื่องราวของศาสนาไม่ใช่ไม่แล้วก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่ถูกชี้แจงนั่นแหละกับพวกเขานั้นมาจากพระเจ้าของพวกเขาคือไม่สนใจอะไรเลยใช้ชีวิตไปวันๆนะตอบสนองความต้องการของตัวเอง นะครับ คิดได้สารพัดอย่างแต่เรื่องราวของ ศาสนาคิดไม่ได้ ดูได้สารพัดอย่างอ่านได้สารพัดอย่างแต่เรื่องราวของศาสนาไม่สนใจที่จะศึกษาที่จะค้นคว้าที่จะดูนะฟังได้สารพัดอย่างทุกเรื่อง เป็นเป็นข่าวข่าวเป็นเพลงเป็นอะไรต่างๆทุกอย่างแต่ไม่ฟังอยู่อย่างเดียวคืออัลกุรอานไม่ฟังอยู่อย่างคือเรื่องศาสนาของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องหะดีษเกี่ยวกับสุนนะฮ์รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ปฏิบัติไว้ไม่ฟังไม่สนใจเลยเนี่ยคนเหล่านี้แหละอัลลอฮ์เปรียบเทียบไว้นะว่า อัลลอฮ์ เตรียมไว้ สำหรับนรกยะฮันนัมคือคนพวกนี้แหละ นะแล้วก็พวกยิน นะที่มีตาไม่ไม่ดู มีหูแล้วก็ไม่ฟังเรื่องราวของศาสนามีสติปัญญามีหัวจิตหัวใจแต่ไม่ได้คิดไม่ได้พิเคราะห์เลยนะ พวกนี้เราเปรียบเทียบเหมือนอ่าเหมือนปศุสัตว์เหมือนสัตว์เดรัจฉานนะครับกัลอันอามนะบัลฮุมอัฎลลุนะแต่ถ้าว่าคนพวกนี้หลงผิดยิ่งกว่าอีกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกให้เราได้รับรู้ไว้นะครับว่าถ้าเรามีลักษณะแบบนี้นะครับเราจะต้องปรับปรุงแก้ไข นะ ต้อง พิจารณาต้องพิเคราะห์ว่าชีวิตเราเนี่ยเราเกิดมาเพื่ออะไรนะแล้ว เกิดมาทำไมแล้วระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่เราควรจะต้องทำอะไรอย่างไรนะแล้วท้ายที่สุดของเรานั้นจะไปอยู่ที่ไหนจะไปอยู่ที่ใดนะทุกคนต้องไปเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเวลาของเรานั้นยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับอัลลอฮ์บอกอย่างนะครับในสุดท้ายของอายะห์ซูเราะห์อัลอาราฟนะครับอัลลอฮ์บอกว่าวะอิซากุรอัลกุรอานุฟัสตมิอูละฮูวะอันซิตูละอัลละกุมตุรฮะมูน และเมื่ออัลกุรอานนั้นถูกอ่านขึ้นก็จงสดับฟังอัลกุรอานเถอะ นะ และก็จงนิ่งเงียบนะไม่ใช่ฟังอย่างเดียวนะนิ่งเงียบด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเราอ่านอัลกุรอานหรือใครอ่านอัลกุรอานเนี่ย เราก็จะต้องอ่าสดับต้องรับฟังเพราะนั่นคือถ้อยคำของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวไว้นะครับแล้วก็จงตั้งใจต้องนิ่งเงียบคือฟังอย่างมีสมาธิ นะครับอัลลอฮฺบอกละอัลละกุมตุรฮามูนเพราะว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับการเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป้าหมายเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดอัลกุรอานก็ดีนะให้เราฟังแต่ถ้าเราจะจะทำอื่นทำอะไรต่างๆทุกอย่างก็ปิดซะก่อนนะครับ อย่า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 คิดว่าอัลกุรอานเนี่ยเปิดเพื่อเพื่อฆ่าเวลาเพื่ออะไรต่างๆพวกนี้นะอันนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องคิดต้องให้เกียรติอัลกุรอานนะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่า วัสกุรร็อบะกะฟีนัฟซิกะตัดลรุอาวะคุฟียะ นะ อัลลอฮฺบอกว่าและเจ้ามูฮัมหมัดจงรำลึกถึงพระเจ้าของเจ้าในใจของเจ้าด้วยความนอบน้อมและยำเกรงนะครับคุฟียะวะดูนัลฮัจเราะห์มินัลกอลบิลกูรูวัลอาซอลนะครับอ่า อ่าจงนอบรำลึกถึงพระเจ้าของเจ้าในใจของเจ้าด้วยความนอบน้อมและก็ยำเกรงและโดยไม่ออกเสียงดัง นะทั้งในเวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็น นะให้เราลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความอะไรอ่ะอ่ะตะดอรุอันวะคุฟยะนะครับด้วยความนอบน้อมแล้วก็ ยำเกรงโดยที่ไม่ต้องออกเสียงดังอันนี้เป็นเป็นแนวปฏิบัตินะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแล้วก็แนะนำเราเวลาเราเราถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านออกให้มันเสียงดังบางคนเนี่ยอ่านเสียงลั่นไปเลยนะคนอยู่ข้างละหมาดก็ไม่มีสมาธิ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานำสามารถจะนำไปปฏิบัติได้นะอัลลอฮ์บอกกับเราว่าจงรำลึกถึงพระเจ้าของเจ้าในใจของเจ้าด้วยความนอบน้อมนะด้วยความ ถ่อมตนด้วยความนอบน้อมว่าเราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอวิงวอนต่อพระองค์นะรำลึกถึงอัลเลาะห์ในจิตใจของเราค่อยๆนะครับแล้วก็ด้วยความยำเกรง ด้วยการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่ต้องออกเสียงดังทั้งเวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็นอย่างตอนเช้าเราทำการละหมาดกันแล้วก็อ่านดุอาแล้วก็อ่านกุรอานขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อัลเลาะห์บอกว่านะครับวะลาตะกุมมินัลกอฟิลีนและจงอย่าอยู่ในหมู่ผู้ที่เผลอเรอนะ อย่าเผลอเรออย่าประมาทนะครับเวลาดำเนินชีวิตอย่าคิดว่าเรานั้นจะมีชีวิตอยู่ในดุนยาอีกนาน นะครับเราต้องคิดว่าเราอาจจะต้องจบชีวิตในวันนี้ หรือพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเดือนหน้าปีหน้าให้รู้ว่าเวลาของเรานั้นเหลือน้อยเต็มทีนะครับที่จะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับที่จะได้ใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้คงอีกไม่นาน นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกอย่างนั่นเองนะครับนั้นแนวทางต่างๆที่เราบอกว่าอัลกุรอานจะเป็นคำตักเตือนก็ดีคำห้ามปรามก็ดีนะครับหรือคำสั่งใช้ต่างๆก็ดีให้เราใส่ใจนะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้นะครับวันนี้เป็นวันที่เราถือศีลอดนะครับถึงเป็นวันที่เก้าแล้วนะ เก้าวันแล้วที่เราถือศีลอดมาครับถ้าคิดไปแล้วว่ามันก็รวดเร็วนะพอสมควรโดยที่เรานั้นไม่ได้คิดนะเดี๋ยวก็จะกลางเดือนละเดี๋ยวก็จะถึงสิบวันสุดท้ายละ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับนะเพื่อที่จะได้ตักตวงได้ ทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆนะครับให้เต็มกำลังความสามารถของเราเองครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์